สหกรณ์แปลว่าการทำงานร่วมกัน การทำงานร่วมกันนี้ลึกซึ้งมาก เพราะว่าจะต้องร่วมมือกันในทุกด้าน ทั้งในด้านงานการที่ทำด้วยร่างกาย ทั้งในด้านงานการที่ทำด้วยสมอง และงานการที่ทำด้วยใจ ทุกอย่างนี้ขาดไม่ได้ ต้องพร้อม พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พื้นที่อำเภอท่ายาง เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำ เหมาะสำหรับปลูกพืชเกษตร เกษตรกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพ ทำไร่ ทำนา ทำสวน ในการประกอบอาชีพของเกษตรกรมีเงินลงทุนน้อย ต้องกู้ยืมจากแหล่งเงินทุนภายนอกในอัตราดอกเบี้ยที่สูงได้รับความเดือดร้อน ต่อมาทางราชการได้มีแนวคิดด้านการเผยแพร่ของระบบสหกรณ์ มีประชาชนและเกษตรกรเห็นว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดี จึงได้รวมตัวกันจัดตั้งเป็นสหกรณ์ โดยใช้ชื่อสหกรณ์ท่ายางจำกัดสินใช้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยเก้า มีสมาชิก สามร้อยหกสิบ ครอบครัว มี สอง กลุ่มจาก สาม ตำบล ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น สหกรณ์การเกษตรท่ายางจำกัด โดยควบรวมเข้ากับสหกรณ์บ้านหนองเตียนจำกัด เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และในปีเดียวกัน สมาชิกมีการร่วมกันสร้างอาคารสำนักงาน มีจำนวนเงิน สี่แสนห้าหมื่น บาท สหกรณ์มีการบริหารงานแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป มีประชาชนทั่วไปสนใจสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก และมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่อาคารสำนักงานคับแคบ และสิ่งอำนวยความสะดวกยังไม่เพียงพอ สหกรณ์จึงได้โครงการปรับปรุงอาคารสำนักงานขึ้นใหม่ เพื่อสะดวกในการบริการกับสมาชิก การดำเนินงานของสหกรณ์มีการส่งเสริมด้านการออม รณรงค์ให้สมาชิกนำเงินมาฝากกับสหกรณ์ สองประเภทคือ เงินฝากออมทรัพย์ และเงินฝากออมทรัพย์พิเศษ สหกรณ์นำเงินฝากไปให้กับสมาชิกที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินลงทุน ได้กู้ยืมไปใช้ในการประกอบอาชีพ ด้านสินเชื่อ ไม่เพียงแต่ให้สินเชื่อไปลงทุนในการประกอบอาชีพเพียงอย่างเดียว แต่ยังให้ความสำคัญแก่สมาชิกในการจัดสรรเงินทุน ส่งเสริมการผลิตและการตลาด ส่งเสริมอาชีพในโครงการต่างๆ เช่น หนึ่ง โครงการส่งเสริมอาชีพเลี้ยงวัว สอง โครงการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ สาม โครงการปลูกกล้วยหอมทองและกล้วยไข่ปลอดสารพิษเพื่อการส่งออก สี่ โครงการส่งเสริมวงเงินกู้ให้ผู้ซื้อ ผู้ขาย ผู้เช่าแผงในตลาดกลาง ห้า โครงการส่งเสริมการทำปุ๋ยอินทรีย์ หก โครงการส่งเสริมเครื่องมือการเกษตร เจ็ด โครงการสินเชื่อเพื่อรถจักรยานยนต์ แปด โครงการส่งเสริมกลุ่มสตรีปั้นแป้ง ด้านการรวบรวมผลผลิต สหกรณ์ส่งเสริม วางแผนให้สมาชิกปลูกกล้วยหอมทองและกล้วยไข่ปลอดสารพิษเพื่อส่งออกและส่งภายในประเทศมาเป็นระยะเวลานานจนถึงปัจจุบัน โดยมีท่านพันเอกสุรินทร์ชนประเสริฐ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้นำคณะสหกรณ์ผู้บริโภคโตโต้จากประเทศญี่ปุ่นเข้ามาดูการปลูกกล้วยหอมทองและกระบวนการผลิตกล้วยหอมทองของสหกรณ์ได้มีการพูดคุยและตกลงซื้อขายกับสหกรณ์ถึงการรวบรวมกล้วยหอมทองส่งให้กับญี่ปุ่นและยังได้รับการสนับสนุนจากดอกเตอร์อนันต์ดาโลดมอธิบดีกรมวิชาการเกษตรและอาจารย์ดาราพวงสุวรรณขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองโรคพืชและจุลชีววิทยากรมวิชาการเกษตรและคณะให้การสนับสนุนและส่งเสริมปัจจุบันสหกรณ์รับซื้อผลผลิตกล้วยหอมทองเพื่อส่งทั้งในและต่างประเทศในการผลิตกล้วยหอมทองจะต้องมีการวางแผนการปลูกล่วงหน้าและจะมีข้อตกลงกันในสัญญาซื้อขายกับสหกรณ์ผู้บริโภคโตโต้มีการเข้มงวดทุกกระบวนการผลิตเริ่มตั้งแต่การคัดเลือกสมาชิกเข้าร่วมโครงการตรวจสอบพื้นที่การเพาะปลูกการคมนาคมเส้นทางการเก็บเกี่ยวผลผลิตสิ่งสำคัญสมาชิกต้องจำหน่ายผลผลิตให้กับสหกรณ์เท่านั้นมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลแปลงปลูกกล้วยหอมทองปลอดสารพิษโดยใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักมีการใช้น้ำอย่างสม่ำเสมอมีการดูแลอย่างพิถีพิถันต่อเนื่องเป็นอย่างดีสหกรณ์เป็นผู้ดำเนินการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อให้ได้ตามมาตรฐานที่สหกรณ์กำหนดไว้เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนในโรงงานรวมถึงการตัดแต่งหวีการล้างทำความสะอาดตรวจเช็คแมลงบรรจุลงกล่องและการเก็บรักษาไว้ในห้องเย็นที่มีการควบคุมอุณหภูมิตลอดจนสหกรณ์มีการประกันราคาผลผลิตให้กับสมาชิกดูแลพื้นที่แปลงปลูกอย่างต่อเนื่องสร้างความมั่นใจในการเก็บเกี่ยวผลผลิตในแปลง ด้านตลาดกลาง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เกิดสภาพเศรษฐกิจด้านการเกษตรผลผลิตตกต่ำทำให้ราคาผลผลิตตกต่ำส่งผลให้ประชาชนและสมาชิกได้รับความเดือดร้อนมีตลาดในจังหวัดเพชรบุรีไม่สามารถรองรับผลผลิตทางการเกษตรได้ทั้งหมด ภาครัฐได้เล็งเห็นว่า สหกรณ์การเกษตรท่ายางจำกัด มีศักยภาพในการรวบรวมผลผลิตด้านการเกษตร จึงริเริ่มให้สหกรณ์จัดตั้งตลาดกลางการเกษตรท่ายาง เพื่อเป็นศูนย์กลางการซื้อ ขาย แลกเปลี่ยนสินค้าขนาดใหญ่ อยู่บนเนื้อที่ สี่สิบสาม ไร่ อยู่บริเวณสนามบินหนองบ้วย อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ของกองทัพอากาศ โดยช่วงแรกมีการดำเนินการจากกองทุนเพื่อกระจายผลผลิต และการจ้างงานไปสู่ภูมิภาค หกล้านห้าแสนบาท จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ มีการจัดสรรอาคารคัดแยก และอาคารพืชไร่หลังเล็ก จำนวน หก แถว และต่อมาได้รับการสนับสนุนจาก ซี อี โอ และงบจากสหกรณ์ส่วนหนึ่ง มาลงทุนในการจัดสร้างอาคารต่างๆ เช่น อาคารพืชไร่หลังใหญ่ อาคารมะนาว อาคารคัดแยก อาคารตลาดสด อาคารห้องแถว ถนนพื้นคอนกรีต รวมถึงสาธารณูปโภคต่างๆ สำหรับตลาดกลางมีผู้มาซื้อ ขาย แลกเปลี่ยนสินค้าประมาณวันละ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ราย มีเงินทุนหมุนเวียนประมาณ สิบ ล้านบาทต่อวัน สหกรณ์มีรายได้จากค่าเช่าบริการ ค่าเช่าแผงต่างๆในอาคาร ค่าเช่าพื้นที่จากผู้นำสินค้ามาขาย ประมาณปีละ สิบห้า ล้านบาท ทุกๆธุรกิจของสหกรณ์ส่งผลให้การดำเนินงานดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา ด้วยความเอาใจใส่ ซื่อสัตย์สุจริตของฝ่ายจัดการและคณะกรรมการ รวมถึงความร่วมมือของสมาชิก จึงส่งผลให้การดำเนินธุรกิจต่างๆของสหกรณ์เจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบัน จึงมีการจัดสรรสวัสดิการต่างๆ คืนกลับสู่สมาชิก ประกอบด้วย สหกรณ์เอื้ออาทรลูกหลานสมาชิก มอบทุนการศึกษาแก่บุตรหลานสมาชิก มีโครงการเลี้ยงอาหารกลางวัน มีการมอบเงินทุนช่วยเหลือสมาชิก โครงการกล้วยหอมทองปลอดสารพิษที่เกิดภัยธรรมชาติ ช่วยเหลือสมาชิกผู้ที่ประสบภัยธรรมชาติ เจ็บป่วย อัคคีภัย ทุพพลภาพ ด้านกิจกรรมสังคม มีการร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน จัดโครงการปลูกต้นไม้ บริจาคงบสร้างโรงเรียนตชด ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กกับหน่วยงานเทศบาล ร่วมสนับสนุนกีฬาประจำตำบลในเขตพื้นที่อำเภอท่ายาง การดำเนินงานของสหกรณ์ส่งผลให้ได้รับรางวัล โล่รางวัล และใบเกียรติบัตรมากมายหลายรายการ สหกรณ์จึงมีผู้เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกเพิ่มมากขึ้น รวมถึงทุนเรือนหุ้น เงินรับฝาก ทุนดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันนี้สหกรณ์การเกษตรท่ายางจำกัด ก้าวเดินอย่างมั่นคง เข้มแข็ง เติบโตเป็นสหกรณ์ระดับแนวหน้าของจังหวัดเพชรบุรี เพื่อก้าวไปสู่ระดับประเทศ มีแผนงานก้าวเดินต่อไป เพื่อให้มวลสมาชิกมีความเป็นอยู่ดี ด้วยวิธีการของสหกรณ์